Final round งานแข่ง V Fight นะคะ กฎพิเศษสามารถใส่ over trigger เบอร์รี่เบอร์รี่ได้นะคะระหว่าง
ไว้สแตน
deck เกียร์โครนิเคิลสตรีมเมเดนกับ deck เจเนซิส
เดี๋ยวไม่เดียว
ฮิเมโกะ
ครับ
เปลี่ยนหนึ่งครับ
ขอคิดแป๊บนึงนะครับ
พูดงี้เดี๋ยวไอ้เหี้ย ได้ดีไหมไม่ได้
หนึ่ง หนึ่ง สอง
ตัดเลยครับ
ขอสักครู่ครับ
ทำเลย
กว่าจะมาเปลี่ยนสองใบครับ
โอเคครับ
จั่วหนึ่งครับจั่วสอง
เริ่มเลยนะ แล้วมันกัดตัวนี้มา
เด็กแม่งราคาแพงจัดเลย
ก็เห็นจั่ว ไลฟ์เป็นตามอากาศ ตัวเลือกจั่วครับ
ครับผ่านไปห้า
แล้วก็เปิดห้า เจอสาม
ได้ไหมครับ
เข้า turn จั่วครับ
ขนาดในเรื่องการพี่แม่งยังเป็นคนที่มันอยากมาพิวได้
ride เป็นเกณฑ์หนึ่ง
ไม่เลยการดิวโด ผ่านเท
ride เป็นเกณฑ์หนึ่งครับจั่ว จากนั้นจบ turn แล้วครับ
เริ่ม turn จั่วครับ
ครับผม
ride ครับตัวเริ่มจั่วครับ
ครับผม
เริ่มหลัง quick shield skill ครับ soul blast หนึ่งครับ
ครับ
โอเคเจอเข้าครับ ได้เช็คก็ไม่เข้ามาผ่านเลยครับ
บายหนึ่งหนึ่งใบครับแล้วก็จั่วหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวก็รู้
battle ครับ 8,000 ตี van ครับ
8,000ตีขอสักครู่นะครับ8,000ตี
เข้าเลย
คนนี้คนนี้คนนี้
โอ้ย
ไม่กล้าครับรับเลย
ไม่กล่าวเนาะ
ครับผม
คิโอน van ครับ
รับสอง damage ครับใบที่หนึ่งครับเกณฑ์หนึ่งไม่มีอะไรครับใบที่สองครับฮิวพลัง van ครับฮิวได้
โอเคจบ turn ครับ
เข้า turn จั่วครับ
ไลท์ครับ
ride เป็นเกรดสอง
พอ
เกรด
แบทเทิลเลย
ถูกแล้วครับ
อีเวนต์
ride เป็นเกรดสองครับ
9,000
จากนั้น
ฮิวครับ
กด skill นอนครับ counter blast หนึ่งจั่วครับ
ฮิวได้19แวนครับ
จากนั้นเข้าเกรดสองสองใบครับ
ทางนี้ไม่ฮิต
เข้าครับเข้าครับ
สกิล เปิด7
ไม่มี
ใช่ไม่มีได้โซชาร์จ
จากนั้น battle เลยครับ10,000ตี vanguard ครับ
ไม่มีก็ได้โซชาร์จ
10,000ตี van ปล่อยครับ ไม่มีครับ
skill ครับเมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี vanguard ครับนำอยู่นี้เข้า soul ครับ แล้วก็จั่วหนึ่ง soul charge หนึ่งครับจั่วหนึ่งแล้วก็ soul charge หนึ่ง
อันนี้ 22,000
จากนั้นคนเดียวกันครับ10,000ตี vanguard ครับ
โอเค ครับส่ง
มิดครับ
ครับผม skill ครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ตี vanguard ครับเอาตัวเองเข้า soul ครับจั่วหนึ่ง soul charge หนึ่งครับจั่วหนึ่งแล้วก็ soul charge อีกหนึ่งครับ
คือโดนแน่เนี่ย
จากนั้น 10,000ตี vanguard ครับ
ฮิตติดอะไรไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีอะไรเลย
โอเค อันนี้ 28,000ครับ ควิกชิว
คิว28 28 over เข้า
28ครับ เอาเลยครับ
ได้ trigger เช็คกินหนึ่งครับจบ turn ครับ
โอเค ตีต่อเลยครับ
เริ่ม turn จั่วครับ
ครับผม
คือคิวนิดไหมฮะ มีครับผม
ที่เราพี่สภาวะพี่โดน
เบสคิวคนนี้ครับส่งตัวเองโอ้ยิงเที่ยว อันนี้ เป็น
ไลท์สโมเกียครับ
ไม่ชอบโดนแห่เลย
รอมีคน
แถวหน้าลบหมื่น
ได้มา
อันนี้27 37ครับ
มีเปิ้ลเจ็ดได้เข้า
คอครับ skill
ครับผม
คาราบันหนึ่งครับ ทิ้งมือหนึ่งใบครับ
29โอเค
van บวกหนึ่งได้ครับ
เป็นบวกหนึ่งได้ครับ
37,000ครับ
battle ครับ
20,000
12,000 2ได้ครับ
ไม่เข้ามันโดน
อ้าวเมื่อตี van บวก5,000เป็น15 2ได้ครับ
บวก5,000แล้วก็บวกได้
15 2ได้ครับ
15 2ได้
แถวหน้าลบหมื่น
ขอสักครู่นะครับ
โอเคครับ
15 2ได้ ไม่มี trigger ใน soul เลย15 2ได้ ไม่กัดครับรับเลย
อากาศ
บอร์ดครับด้อพลังข้างจวนหนึ่งครับ
ครับผมรับหนึ่ง damage ครับ draw พลัง van ครับจั่วหนึ่งครับ
โอเค
เจอกันเทือนหน้า
อันนี้20,000ตี van ครับ
20,000ชนครับ
เฮ้ยมีคนขายวิญญาณ
ขอ5,000ครับ
มีคนขายวิญญาณก็เป็นสตาร์
ที่ลาบอกว่าถ้าลงช่องแวนหรือว่าช่องกลางแถวหน้า
ไม่ต้องมาคุยกับผมผมไม่คุยกับคนขายวิญญาณ
แค่นี้เลย
นะ
12แวนครับ
ผม เริ่มก่อนแต่ว่าผม
ไม่กี่ใบฮะ
ได้รอบหนึ่ง
ให้15,000เลยเหรอ
คือการเอาบินไป
พลังให้ข้าง ไม่มี
โอ้ต้องตายดีกว่า
แผนที่นะกูไม่ต้องมาเล่นเฮเว่นแม่งเฮเว่นออกเล่นไหนสุดท้ายกู
เจ็ดใบดำสี่
โอเคครับให้15,000ครับ
โอเคครับ จบ turn ครับผม
ขอหมื่น
ไอ้คิดหนักอยู่
stand and draw ครับ
ไม่ฮิตเทค
เอาไงดีวะคิดหนัก
โอ้ยเยอะเลยยาผมไม่คุยกับคนขายวิญญาณ
โอ้จริงนี่
โอเคไม่ฮิต
ยักษ์ดีกว่า
ไม่เจอ
ไหลได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้
มันไม่มีจริงๆเราก็เก็บ
อ๋อมี
ไลท์ครับที่ไม่กด
พี่ไดโซนี่มันเป็นอะไรที่บาดตามาก
ที่ไม่กด reverse ฟอร์ทู
18แวน
ตอนนี้มันต้องใส่
ไม่ฮิตไม่มีอะไรแวนยืนศูนย์
จากนั้น call อีกได้ชิวครับ
19แวนครับไม่ฮิตเทค
counter blast หนึ่งครับ search นอน
อะไร
รู้สึกยังไงกับซอสตอนนี้
มือ
search นอนครับ
20,000ครับ
เฮ้ยผมแค่คิด12
มือแปดใบครับ
จากนั้นเอา soul มาเป็นเกรดหนึ่งใบครับ
เซเวอร์ลาคอนเดี๋ยวแล้วขออนุญาต เช็คก่อนเลย
ไม่มีออก17หนึ่งที
บ้านหนึ่งพอมาจะเบรกแล้วก็ยังอ๋อยังไม่ได้
สองสองที
counter blast search นอนจากการหนึ่งใบ call ลงช่องอาครับผมเลือก rear guard ของคุณไม่เกินสองใบนะครับ
โดนโดน
ฟอส
อ๋อโอเค
ไม่ต้องมี
ใช้แค่ใบเดียว
โดน
จากนั้นไม่มีอะไร กดติดนอนไม่ได้
ไปหนึ่งเลือกที่เกียร์แล้วหน่วยบาทถ้าแข่งที่มีอยู่ตัวหนึ่งครับ
นั่นแหละ ไอ้สองชิ้น
ก็คนนี้จะขอแป๊บนึงนะครับ
โอเคครับ
พี่
พอเลยเหรอพอเลย
มีปัญหา
มีรีทายกันด้วย
เปลี่ยนชื่อไม่ได้
เศร้าหน่อย
คุณสามารถขอได้คุณไปขอ
มันไม่ใช่เปลี่ยนไม่ได้เวลาหมดก่อน
23 พอ
เก็บ trigger เก็บ
32,000
trigger
อันนี้ได้หนึ่ง
เก็บ trigger เปิด5หา 3 ก่อน
มีชนะเป็น
ใน15ครับมิดเลย
อันนี้สองที่
เกียวบาส
ขอเวอร์
จะกลายเป็น 30,000
เก็บ soul blast เก็บ soul blast
ก็อะไรล่ะไม่มีก็ ไปที่หนึ่ง
นี่กดติดทันปะ
ที่สอง
แล้วนะ บอกว่า
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
พอครับ ขอเข้าหลังมันเดียว
อ่ะไปวิ่งครับ 20
ปล่อยเลย
20
skill ครับเปิด5หาเกียร์3ครับ
โอเคครับ
1 2 3
30,000
32,000
4
เขาเดินจวด
5
เด็กเรามาเล่นช้าเหมือนกัน
ขอดูมือแป๊บนึงนะครับ
เชื่อ
พอได้ไหม
ก็ไม่ออกกีโอเวอร์อยู่
เซลเจอจวดหนึ่ง
หาเกรด 3 หาเกรด3
ได้เข้า
สกิล
ฮิวเข้าไป
บาสหนึ่ง
เฮ้ย ขอที่ก่อน
พอนินจาปีศาจได้หนึ่งใบแต่ว่าถ้าอีกฝ่ายมันเป็น
เอาฮิมิโกะขึ้นมือดีกว่า เอาฮิมิโกะขึ้นมือครับ
เกียร์สาม
8 1 8 16 21
จากนั้นทิ้งมือหนึ่งใบครับ
ไม่เจอครับ
เมื่อกี้ขอตรงนี้ไม่ทันแล้ว
ทิ้ง critical ครับ
ผมมียูนิเกต
แต่ว่าตัวที่คอมาจากสกิลแวนได้ชื่อแวนด้วย แต่ว่านั่นแหละคอได้ไปเดียว
ทิ้งลงดอกครับจากนั้น call คนนี้ครับหยิบ trigger หนึ่งใบครับเข้า
ใช่ครับแค่มี
ไม่ครับ
เกียร์สาม
ตัดให้หน่อย
ชื่อเป็นกับ
จากนั้น call ครับเกียร์หนึ่งเปิดสองใบครับ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
ตัวนี้ไหม
หนึ่งใบเข้า soul หนึ่งใบไว้บนหนึ่งใบเข้า soul หนึ่งใบไว้บนครับ
พอ
แล้วก็
5 3
ตอนนี้ยังไม่มีการ soul blast
เดี๋ยวมันจะ
ไม่ได้ครับ
วันนี้เห็นการตีถึงจะบวก
ทั้งเหลือ23สี่
มีกี่เวฟครับ
มีหนึ่งสองสามสี่สี่เวฟ
ตัดให้หน่อยครับ
อันนี้เท่าไหร่
น่าจะ battle เลยน่าจะ battle
สองสาม
อันนี้เห็นชื่อเหมือน
คอไหม
สอง
28,000
เอาไหม
23,000
อันนี้จะตี13ก็ได้เลย
ไม่มีอะไรตีข้างนี้
ขอเช็คของ
battle แล้วใช่ไหม
ครับผม battle แล้วครับ
21,000
21,000ครับตีข้าง
36,000
ตีตัวนี้
ครับผม
ก็
แสดงว่าไม่มี
ปล่อยครับ
โอเค
twin drive ครับ ได้ครับชี้พลังให้นี่หมดเลยครับ
โอเคครับ
3 van ครับไม่คิดเทค
แล้วก็ติดคนนี้ครับเมื่อ van ตีครับจะบวกตัวเอง5,000แล้วก็บวก van 5,000 twin drive ครับ
เข้าสู่เปิดเจ็ดหาสามตัวที
คนนี้บอกว่าถ้าเราเป็นพีจีอาร์
ใช่ใช่ครับเกียร์สามอะไรก็ได้
จากนั้นเอาคนนี้ตีก่อนครับ
เข้าโซ่ครับ
ตีตรงนี้แต่เพิ่งยิงก่อนก็มาสองก่อน
18,000 23,000ตี vanguard
จบเธอยิงสองเดียว
อันนี้16 26
ยังไม่จบ
ข้างนี้เท่าไหร่
ข้างนี้23,000 33,000ครับ
ต้องเป็นเลเวล
ตีเสร็จลุกได้ไหมครับ
ลุกได้ครับ
โอเค
หนึ่งสองสามสี่
แล้วก็
เจ็ด
10นี้14 24 24
ปล่อยครับ
ขอหนึ่ง
ไม่มีครับ
สาม
คนนี้23 33 3คีตี vanguard ครับ
เป็น
ไม่ฮิตมีไม่ฮิตมี มีแวนกับสองตัวนี้
ใหม่
32 3 คี
ในนี้ก็เป็นสองใบนี้แล้วก็แวน
ไม่กี่ใบเหรอครับ
อีกหนึ่ง
2 4 6 6ใบครับ
ยังไงก็ไม่ได้ฮิต12ตี13 ครับ
ปล่อยครับ
ครับผมหนึ่งครับ
ไม่ฮิตมีเทค
สองครับ
ดอครับ
สามครับ จากนั้น skill ครับ
พลังให้ข้าง
ถอดเกรดหนึ่งใบครับ แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบครับ ทิ้งคนนี้ครับ
skill ครับ
จากนั้น vanguard จะบวกลุกขึ้นมาแล้วบวก10,000ครับ
โซบัสสอง
ก็เท่าเดิมครับ 33 เปลี่ยนจากคนนี้ไม่ได้ boost
พอนี้จะตี อะไรก็ได้ ตามช่อง Excel ที่เพิ่มขึ้นมา
33
22ขอ
พลังให้ข้างนี้ดอมาหยิบพลังให้ข้างนี้ด้วย
แล้วสรุปออกมา
บอล
ถ้าการรีบความสามารถ
มีสองช่อง
เนี่ยผม
พอ
เลยการลงมันง่ายอยู่
เอาไงอ่ะ
ไปแล้วนะครับที่
พีจีครับ
ครับผม จบเทอแล้วครับ
แล้วก็พอจาก skill van ได้ชื่อ van เพิ่มความแรงมันหน่อยดีกว่า อันนี้ตีไม่ฮิตเข้า soul
ไลโคโนเจ็ตครับ
ครับผม
van บวกพลัง5,000ให้ rear guard ที่มีชื่อเหมือน van สองตัวนี้ได้บวก5,000ข้างนี้ boost ตี
จริงๆกูไม่น่าทิ้งนั่นไปไม่น่าทิ้งตัวนี้ไป
ข้างนี้ boost ตี
กด skill van ครับ
อ่ะ skill เมื่อ
ครับผม
boost ตีครับ
ทิ้งเกรดสาม
counter blast หนึ่ง
เพราะตัวนี้มันจะเล่นเวฟได้
ชี้ด้านกันครับ
แอปโซจั่ว
คอมันลงมา
ก็เจ๋งดี มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกในไซส์เจอ ในไซส์เป็นที่
ไปเลยครับ
ครับผม
นี่ดีไปแล้ว
อันนี้จะตีเป็น 19 เห็นชื่อซ้ำ
ว่าที่ ไป
skill ครับ
13 19 13เป็น
ครับผม
counter blast หนึ่งครับ
ครับ
21 van
อันนี้ของเสริม
เอ้ยไม่เป็น31 van เพราะว่า19
อันนี้คือตัวใหม่
ทิ้งมือหนึ่งครับ van บวกหนึ่ง drive ครับ
ครับ
โอเค อันนี้เข้าอันนี้เข้า
ทิ้งมือหนึ่งทำอะไรนะครับ บวกหนึ่งได้เหรอ
ใช่ครับบวกหนึ่งใบให้ van ครับ skill ของตัวนี้
ครับผม
อันนี้จะเป็น22 22 van
battle ครับ
ครับผม
15 4 drive ครับ
ตีไหนครับ
ตี van ครับ
ไม่การดครับ รับเลย
สี่ได้
22 เท่ากัน
ครับผม หนึ่งครับ
คี
อ่ะ22 van
พลัง
กีแวนพลังข้าง
พลังข้างครับ
ครับผม
unit 5ใบเข้า soul
คีพลังครับ
ได้สองใบ
เป็นสามคี
ยัด soul จั่วสอง
คีพลังครับ
โอ้โห ที่บันได
แล้วก็อีกได้หนึ่งครับบอร์ดครับผม
อ่าคีให้ข้างเหรอครับหรือว่า
เป็นสี่ ให้โอนคีให้ van หมดพลังให้ข้างหมดครับ
อ๋อครับเป็นอันนี้โบคีข้างก็ได้โอเคครับ
คีจะบวกอีกหนึ่งคี พลังก็บวกไป 3 trig ให้ตัวนี้หมด
พลัง ให้ข้าง
หลีกทางให้เด็ก
โอเค
โอเคครับ
van เป็น4คีครับ
สี่คีโอเคครับโอเวอร์กับฮิวถึงจะรอด
อะไรครับ โอเคครับ
ได้ที่หนึ่งครับไม่มีอะไร
จะ บอดกันอย่างเดียว
ได้ที่สองครับไม่มีอะไร
อยู่ชั้นบน ไม่เสร็จเลย
ไม่ได้ไหล
ได้ที่สามครับไม่มีอะไรได้สุดท้าย
โอเคครับ
ครับครับ ได้โมเกิน